สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ หลังจากเราพูดเรื่องที่ ทดลอง test ตัวเองว่า ว่าเป็น หลอดเลือดในสมองตีบหรือเปล่านะครับ พาร์กินสันนะครับ แล้วก็ลอง test เองไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คิดว่าไหนๆก็มาแล้วสองโรคก็ต้องต่อด้วยอัลไซเมอร์นะครับ คราวนี้อัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆตอนที่นั่งคิดว่าจะออกแบบการ test ยังไงเนี่ย ก็เพราะว่าเราก็อยากให้ test เนี่ยมันมันมันแบบว่าทดสอบได้จริงๆนะครับ แล้วก็อ้างอิงตามหลักวิชาการนะครับ ไม่ใช่ว่า test แล้วแบบสนุกสนุกแล้วก็ จบแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตกลง test แล้วใช่หรือไม่ใช่ไม่มี ข้อมูลทางการแพทย์มามามาเป็นตัวกำกับนะครับ ว่า test เนี้ยมันมันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ไม่อยากให้ให้ test แบบ แล้วไม่ได้ประโยชน์นะครับ ฉันก็เลยพยายามออกแบบว่าเอ้ยเราจะ test ยังไงที่ ที่ทำให้ถ้า test เองที่บ้านเนี่ย เจออย่างเงี้ยก็อาจจะสงสัยแล้วว่าว่า ตัวคนใกล้ตัวเราหรือตัวเราเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าหมออาจจะต้องบอกว่า test ที่พูดวันนี้มันมีข้อจำกัดบางอย่างที่ ที่อาจจะต้องฟังดีๆนิดนึงว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างในการ test นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นการ test ที่ตรงไปตรงมาเหมือนในโรคพาร์กินสันหรือหรือว่า อาการเส้นเลือดสมองตีบ ซึ่งมันจะ เห็นชัดๆนะครับจากจากการ test เพราะว่ามันเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นเรื่องคำถามที่ ที่เกี่ยวกับความคิด เพราะฉะนั้นมันต้องมีเขาเรียกว่า มีข้อจำกัดนะครับในการในการใช้เหมือนกันนะครับ อา อาจจะเป็นคลิปแรกที่หมอพยายามจะตัดต่อวิดีโอเพื่อเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับงั้น ก็ไม่รู้ว่าตอนตัดต่อเสร็จมันจะออกมายังไงนะครับ อันนี้หมออ้างอิงจากจากลักษณะที่หมอใช้ test คนไข้นะครับ แล้วก็ การที่อ้างอิงตามตำราว่าลักษณะของอัลไซเมอร์เนี่ยเขามีลักษณะพิเศษอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเรา test ลักษณะเนี้ยก็น่าจะได้ เอ่อเรียกว่า เรียกว่าสามารถเจาะจงไปได้ว่าน่าจะเป็นอัลไซเมอร์จริงๆ ไม่ใช่โรคสมองเสื่อมโรคอื่นนะครับ เพราะว่าจริงๆโรคสมองเสื่อมมันมีหลายโรคนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องนะครับ เดี๋ยวหมอจะเกริ่นนิดเดียวสักห้านาที ถ้าใครเบื่อแล้วก็ให้ข้ามไป part ครึ่งหลังเลยที่จะพูดเรื่องการ test ล้วนๆนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเนี่ยหมอขอพูดเรื่องโรคอัลไซเมอร์สั้นๆสักหนึ่งนาทีนะครับ ก็คือโรคอัลไซเมอร์เนี่ยจุดเด่นก็คือเป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่งที่พบบ่อยที่สุดนะครับ แต่ว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแค่โรคอัลไซเมอร์โรคเดียวจริงๆมันมีเป็นสิบ สิบโรคนะครับ แต่พบบ่อยที่สุดเนี่ยอาจจะสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของอัลไซเมอร์นะครับ อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจาก ผิวสมองนะครับ ส่วนฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันฝ่อนะครับ ซึ่ง หมอจะข้ามไปว่ามันฝ่อจากอะไรแล้วกันแต่ว่าพอมันฝ่อปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด การผลิตสารที่ ใช้ในความทรงจำนะครับในจุดนั้นเนี่ยน้อยลงนะครับซึ่งจุดแรกที่มันจะฝ่อเนี่ยเป็นความทรงจำที่เป็นสารที่ใช้ พยุงความทรงจำที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นในคนไข้อัลไซเมอร์ระยะแรกๆเนี่ย มักจะลืมเฉพาะสิ่งที่เพิ่งเกิดนะครับ ส่วนสิ่งที่เกิดนานแล้วในอดีตเนี่ยเขาจะจำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเคยได้ยินว่าคุณเมยุเนี่ยเวลาคุยทีไรก็คุยแต่เรื่องเก่าๆนะครับเพราะว่าเรื่องใหม่เขาจำไม่ได้เขาก็จะพยายามคุยเรื่องเก่าซึ่งเรื่องเก่าๆที่เขาจำได้เนี่ย ในอัลไซเมอร์ระยะแรกเนี่ยเขาจำได้แม่นแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างก็คือว่า คนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจุดเด่นก็คือ เรื่องที่เพิ่งเกิดเมื่อห้านาทีที่แล้วอย่างเช่นคุยอะไรกันไปเนี่ยอยู่ดีก็ถามอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องไปหาหมออะไรนะครับวันนี้ต้องไปหาหมอ ธีรพจน์ อีกห้านาทีถามอีกแล้วว่าวันนี้ต้องไปหาหมอไหมหมอชื่ออะไรนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดห้านาทีที่แล้วเนี่ยจะลืมนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนานแล้วอย่างเช่นบ้านเก่าอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ ลูกคนแรกชื่ออะไรนะครับ แต่งงานกับแฟน ที่ไหนนะครับทำงานตอนหนุ่มๆ ที่ไหนมาบ้างนะครับ ตอบได้หมดนะครับพวกนี้มีลูกกี่คนนะครับ ตอบได้หมดแต่ว่าเรื่องที่เพิ่งเกิดเนี่ยจะตอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะคุยแต่เรื่องเก่าๆที่เขาจำได้ครับอันนี้หมอจะจบเรื่องลักษณะเด่นของโรคอัลไซเมอร์นะครับเพราะฉะนั้น คำถามนะครับใครเริ่มจะ test ก็คือเริ่มวินาทีนี้เลยนะครับก็คือว่า หนึ่งก็คือว่าหมอแนะนำว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่อายุเยอะนะครับฉะนั้น คนที่ test เนี่ยจะต้องเป็น ไม่ใช่ตัวคนไข้เองนะครับจะต้องเป็น ลูกหลานหรือว่า คนที่อายุไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เข้าข่ายที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะครับมาช่วย test ถ้าจะให้ดีก็คือให้ คนที่ลูกที่อายุไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็มา test คนไข้เพราะว่าบางทีคู่สามีภรรยาเนี่ยก็อาจจะอายุพอๆกันแล้วอาจจะ อาจจะหลงหลงลืมลืมฉะนั้นควรจะให้ลูกคนโตอายุสัก สี่สิบห้าสิบ เนี่ยเป็นคน test ได้นะครับ เนื่องจากว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมักจะเจอในคนที่อายุก็ต้อง หกสิบห้าเจ็ดสิบ ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับฉะนั้น ก็ก็แนะนำว่าให้ลูกเป็นคน test ละกันนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งคำถามแรกเป็นคำถามที่ต้องผ่านให้ได้ก่อนถ้าผ่านไม่ได้ให้เลิก test เลยนะครับ แสดงว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย test นี้จะเชื่อไม่ได้นะครับต้องผ่านหนึ่งคำถามแรกแล้วก่อนนะครับ ผมจะใช้ว่าหนึ่งคำถามสำคัญแล้วกันนะครับ อีกสามคำถามที่ตามมาจะเป็นสามคำถามที่เป็นการยืนยันว่าคนไข้น่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ โดยที่สองคำถามแรกเนี่ยจะต้องตอบถูกอ่าจะสองคำถามแรกเนี่ยจะต้องตอบผิดนะครับ และจะต้องตอบถูกในคำถามที่สามนะครับ ถึงจะถือว่าเข้าข่ายโรคอัลไซเมอร์สองคำถามแรกจะต้องตอบผิดนะครับ แล้วคำถามที่สามจะต้องตอบถูกนะครับ ถึงจะเข้าข่ายว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทวนกันหนึ่ง คำถามแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้ให้ยกเลิก test ทั้งหมดต่อจากนี้เลย แสดงว่า เราไม่สามารถประเมินผู้ป่วยได้นะครับ ถ้าผ่าน test แรกไปแล้วทำได้เนี่ย ได้ถูกต้องเนี่ยให้เรา ประเมินอีกสาม test ต่อมา ซึ่ง สอง test แรกเนี่ยจะต้องตอบผิดนะครับ ถ้าและคำถามที่สามสุดท้ายจะต้องตอบถูกถึงจะ เข้าข่ายว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับอ่า คำถามสำคัญคำถามแรกเพื่อเป็นการ เปิดประตูว่าจะสามารถ test ต่อไปได้หรือเปล่านะครับคำถามก็คือ ให้ ถามนะครับก็คือ หนึ่งก็คือคนที่เรา เป็นคู่ที่ test คำถามเราเนี่ย เขาคือใครนะครับ แล้วก็ ช่วงเวลาที่ test เนี่ย test กี่โมงนะครับแล้วก็ test คำถามเนี่ยที่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าลูกนั่ง test คนไข้อยู่แล้วก็มี คุณแม่คุณพ่อที่เราสงสัยจะเป็นอัลไซเมอร์นะครับ ให้เราถามคำถามว่าคนที่ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ลูกคนนี้ชื่ออะไรนะครับ ถ้าตอบถูกโอเคนะครับ ต่อมาถามว่าเวลาที่ test ตอนนี้กี่โมงนะครับถ้าตอบใกล้ๆอย่างเช่นช่วงเช้าช่วงช่วงเที่ยงหรือเวลาใกล้เคียงเนี่ย เช่น จริงๆ สิบเอ็ดโมงตอบสิบโมงอะไรเงี้ยก็ถือว่าถูกนะครับใช้ได้นะครับ ถ้า ผ่านคำถามนี้ได้ก็ให้ไปคำถามหนึ่งก็คือว่า สถานที่ที่กำลังนั่งคุยกันอยู่นั่งเทสคนไข้อยู่เนี่ยคืออะไรนะครับถ้าตอบถูกว่าที่บ้านอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็ถือว่าผ่าน คำถามชุดแรกไปแล้วสามารถ มาเทสคนไข้เรื่องอีกสามคำถามต่อมาได้นะครับ ถ้าสามคำถามเนี้ย คำถามสำคัญที่หมอพูดไปสามคำถามก็คือว่าคน test เนี่ย คือลูกชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วแล้วก็สถานที่ที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยคือคือที่ไหนนะครับ ถ้าตอบผิดนะครับโดยเฉพาะ ผิดคำถามใดคำถามหนึ่งนะครับ แบบผิดแบบ ยังไงก็ผิดนะครับแบบไม่ได้ไม่ได้ใบ้ต่อให้ใบ้ก็ผิดอย่างเงี้ยครับให้ยกเลิกการ test ที่เหลือทั้งหมดเลยแสดงว่า คนไข้เนี่ยอยู่ใน โรคทางสมองที่ไม่พร้อมที่จะ test ภาวะอัลไซเมอร์นะครับอาจจะเป็นจากภาวะสับสนที่เขาเป็นอยู่ ด้วยโรคอื่นนะครับหรืออาจจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็ได้แต่ว่าเป็นระยะที่รุนแรงไปแล้วที่ไม่สามารถ ใช้ชุดคำถามต่อจากนี้มา test ได้นะครับให้ หรือคนไข้จะอยู่ในสภาพ ที่ไม่พร้อมอยู่ในฤทธิ์ของ ยาที่ทำให้ง่วงซึมอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ต้องหยุด test ไปเลยนะครับถ้าผ่านคำถามชุดแรกไปได้หมอจะเข้าคำถามที่สำคัญ สามชุดนะครับก็คือคำถาม แรกก็คือว่า ถามว่าอาหารที่เพิ่งรับประทาน มื้อก่อนหน้านี้ คือ อ่ากินไปหรือยังนะครับแล้วก็ถ้ากินแล้วอาหารที่ทาน คืออาหารอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ฟังคำถามนี้ให้ดีนะให้ถามว่า มื้ออาหาร ก่อนหน้านี้ที่ทานไปนะครับ เป็นมื้ออาหารกินหรือยังนะครับ ถ้ากินแล้วเนี่ย ให้ ระบุมาด้วยว่ากินอาหารอะไรบ้างสำหรับมื้อที่ผ่านมานะครับ หมอยกตัวอย่างเช่นเรากำลังเทสคนไข้ตอนประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยให้ถามว่ามื้อเช้าเนี่ยทานข้าวหรือยังนะครับ ถ้าคนไข้ ตอบว่ายังไม่ได้ทานทั้งๆที่ทานแล้วเนี่ยก็คือข้อนี้ถือว่า ผิดนะครับ มีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์นะครับหรือถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่าเออทานแล้ว แล้วเราถามว่าแล้วทานอะไรไปนะครับตอบผิดหมดเลยนะครับ ให้ถือว่าเข้าข่ายอัลไซเมอร์ในข้อแรกนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะตอบผิดว่ากินแล้วไม่ได้มาบอกว่าไม่ได้กินนะครับหรือว่ากินแล้วจริงๆแหละแต่ระบุชื่ออาหารผิดหมดเลยนะครับอย่างเงี้ยให้ถือว่าเข้าข่ายอัลไซเมอร์ในข้อแรกทันทีนะครับ ให้เราถามอาหารมื้อก่อนหน้านี้นะครับนะ ไม่ใช่อาหารที่กำลังจะกินนะครับหรือเพิ่งกิน หรือเพิ่งแบบกำลังกินอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นอาหารมื้อที่ผ่านมานะครับโอเคอันนี้ข้อแรกถ้าผิดคำถามย่อยก็ถือว่ามีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ทันทีนะครับข้อสองก็คือว่า ให้ผู้ป่วยเนี่ยหรือคนที่เรา test เนี่ยจำ ของสามอย่างนะครับที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับแล้วอีกห้านาทีเนี่ยค่อย ถามว่าเมื่อกี้เราให้จำอะไรไปบ้างนะครับหมอยกตัวอย่างอย่างเช่น หมอให้จำคำว่า ผีเสื้อนะครับ สิงโตนะครับรถไฟนะครับก็คือของสามอย่างเนี้ยเป็น ของที่ มีสองพยางค์เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยก็คืออันนึงเป็น แมลงใช่ไหมครับผีเสื้ออีกอันนึงเป็นสิงโตเป็นสัตว์สี่ขาอีกอันนึงเป็นยานพาหนะเป็นรถไฟนะครับ จะใช้ชุดคำถามนี้เลยก็ได้นะครับ ถามคนให้คนไข้จำก่อนว่าไหนลองทวนนะว่าเราพูดว่าลูกพูดอะไรไปบ้างนะครับผีเสื้อสิงโต รถไฟผีเสื้อสิงโตรถไฟนะครับแล้วให้คนไข้พูดตามสมมติคนไข้พูดได้ว่าผีเสื้อสิงโตรถไฟผีเสื้อสิงโตรถไฟนะครับ แล้วเราก็อีกห้านาทีนะครับเราก็มาชวนคนไข้ ถามว่าเมื่อกี้ให้จำอะไรไปบ้างนะครับ ถ้าอีกห้านาทีผ่านไปเนี่ย พอเราถาม คนที่เราจะเทสเนี่ยว่า เมื่อกี้เราเคยให้จำอะไรไปบ้างเมื่อห้านาทีที่แล้วเนี่ย ถ้าตอบ ผิดนะครับโดยเฉพาะ ผิดเกินสองในสามเนี่ยให้ถือว่ามีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์สูงมากนะครับ หรือ ผิดทั้งหมดเลยหรือว่าผิดเกินสองข้อขึ้นไปเนี่ยให้ถือว่ามีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์สูงมากนะครับ เมื่อคำถามแรกตอบผิดคำถามที่สองตอบผิดแล้วนะครับ ให้ลองเช็คคำถามที่สามนะครับคำถามที่สามก็คือ ให้ถามเรื่องราวในอดีตนะครับอย่างเช่นนะครับ คนไข้เนี่ยมีลูกทั้งหมดกี่คนนะครับคนที่เรา test เนี่ยมีลูกทั้งหมดกี่คนชื่ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ ที่อยู่กับสถานที่ทำงานตอนหนุ่มๆตอน สาวๆตอนนั้นเนี่ย ทำงานที่ไหนนะครับแล้วก็ตอนนั้นบ้านตอนที่อยู่หนุ่มๆสาวๆเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนอยู่บ้านอยู่บ้านจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตอบ ได้นะครับทั้งๆที่สองคำถามแรกนะผิดเนี่ย สรุปเลยก็คือว่ามีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์สูงมากนะครับนะอันนี้เป็นอันที่หมอคิดว่า test แล้วเรียกว่า แม่นแล้วก็นี่ว่า ใช้งานได้จริงนะครับถ้าผิด อย่างเงี้ยเตรียมตัวมาพบคุณหมอได้เลยนะครับก็คือ คำถามแรกคือว่าให้ถามว่า คำถามแรกเนี่ยก็คือให้ถามคำถามว่า อาหารมื้อที่ ทานไปก่อนหน้านี้นะครับกินหรือยังนะครับถ้ากินแล้วเนี่ยให้ถามว่า กินอะไรไปบ้างนะครับข้อสองก็คือว่าให้จำของสามอย่างนะครับ ที่มีสองพยางค์และไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับเช่นผีเสื้อสิงโตรถไฟครับอีกห้านาทีมาถามใหม่นะครับถ้าตอบผิดสองในสามขึ้นไปหรือตอบไม่ได้เลยเนี่ย มีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์สูงมากนะครับ ข้อสามเนี่ยจะเป็นข้อยืนยันว่า เขาต้องตอบถูกนะครับเขาถึงจะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์คือต้องตอบถูกนะครับ ก็คือให้ถามเรื่องราวในอดีตเช่นตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยทำงานที่ไหนนะครับตอนนั้นอยู่อยู่บ้านอยู่แถวไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่เขตอะไรนะครับแล้วก็อาจจะถามว่ามีลูกทั้งหมดกี่คนนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในอดีตคนไข้อัลไซเมอร์มักจะตอบได้ครับเพราะฉะนั้นถ้า สองคำถามแรกตอบไม่ได้และคำถามที่สามตอบได้เนี่ยเตรียมตัวมาพบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยอีกทีหนึ่งแล้วก็เริ่มรักษาได้นะครับยังไงก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับหมอจะพยายาม เรียกว่าคิดมาแล้วล่ะว่าอันเนี้ยเป็นอันที่แม่นนะครับไม่ใช่แบบว่าเทสเล่นๆแล้ว Test แล้วอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยครับ ถ้า test แล้วตรงตามที่หมอพูดเนี่ยโอกาสเป็นสูงมากนะครับ แล้วก็เป็น test ที่หมอใช้ในการตรวจคนไข้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่า มีคนถามเรื่องนี้มากๆ ว่าอยากให้ คิดชุดคำถามที่ test คนใกล้ตัวเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า ขอบคุณครับ